โหลด minecraft ที่เหมือนจริงที่สุดนะคะ แต่ว่าที่สุดก็คืออันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ที่หนึ่งร้อยคือ minecraft ของที่จ่ายเงินนะคะ อันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่เหมือนจริงนะ
กับการนักนี้
นี่นะ
ทำ
อันนี้มันเก้าสิบเก้า
ตัดที่ไหน
นะ มันจะไม่เหมือนจริงเท่าไหร่นะ ลองเข้าไปดูนะ ไปเลย ฟรีทุกอย่างไม่จ่ายเงิน ตัวละครก็ฟรีทุกอัน
นอกจากมาไปว่า
เสร็จแล้วจะมาสอนโหลดนะ เข้าไปในนี้ ก็เจ็บบ่
ออกจากไฟออกจากไฟเต็มไหม
กดพิมพ์อย่างนี้นะทุกคน ตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวมันจะขึ้นมาอันแรกใช่ไหมทุกคน กดอันแรกไป ทุกคนก็เลื่อน เลื่อน เลื่อน นี่ นี่นะคะ กดติดตั้งไปเลย นี่นะ กดติดตั้งไปเลยนะ นี่ ติดตั้งเสร็จแล้วทุกคนก็เข้าไปดูนะ มันจะไม่เหมือนจริงเท่าไหร่นะคะ จินจันจินโยจินโจจินโจจินจันจินโจ เสียงโฮโรเช อืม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  หรือว่าเธอจะไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือทุกคนนะ ไปแล้วกัน ไปแล้วกัน ไปแล้วนะ โอ้ย